ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo โรคภัยที่มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
ตอนนี้นะไม่สบายก็มีโรครุมเร้าค่ะคือเบาหวานความดัน แล้วบางทีก็หอบหัวเข่าไม่ค่อยดีเนี่ยล้มประจำเอารถขึ้นบ้านก็ล้มค่ะทีก็ล้มห้องน้ำบางทีก็ล้มปุ๊บตัวเองก็บีบนวดก็ใครไปได้แต่บางทีมันก็ปวดยืนอยู่ก็ปวดมันจะยืนนานไม่ได้ถ้านั่งทั้งวันได้นั่งทำงาน
ท้อแท้กับการเป็นหนี้
ตอนนี้ฉันเป็นหนี้อยู่ประมาณ 12,000 ค่ะท้อร้องไห้ประจำนั่งร้องไห้คิดทุกอย่างตอนนี้งานนวดก็พอมีค่ะ เพราะว่าจะได้นวดจะช่วงเย็นตอนที่คนงานเขาเลิกกลับบ้านแล้ว แต่มันก็ประชนกับร้านอาหารตามสั่งมันก็ไปไม่ได้มันก็เลยได้แค่300ค่ะก็อยากได้เยอะๆอยากเอามาปลดหนี้เยอะๆแต่มันก็ไม่ไหว
อภัยบาน
ก็เรื่องผม
ต้นมา
อยากหันมาดูไหม อยากหันมาดูไหมคะ เดี๋ยวรอ
สามผ่านเข้ารอบ
ขอบคุณค่ะ
รับไปก่อนนะคะ 4,000 บาท ได้3ผ่านเลยดีใจไหมยายชู
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาฟังกำลังใจจากกรรมการทั้ง3ท่านกันค่ะขอเริ่มจากอาแอดค่ะ
ป้าชูเป็นคนขยันนะครับขยันแล้วถ้าสุขภาพดีกว่านี้เนี่ยโอ้โหทำงานได้ทั้งวันเลยเนี่ยก็ดู นวดแล้วถ้านวดนี่คือใครติดต่อมาไปนวดที่บ้านก็ได้หรือจะมานวดที่บ้านป้าชูก็ได้
ค่ะ
แล้วยังไปขายของอีกอ่ะ ใช่ไหมขายของตามสั่งอาหารตามสั่งนี่คือทำเองหรือว่าไปรับมา
รับจ้างเขาค่ะ
ก็คือเตรียมของ
เตรียมของค่ะ
เตรียมของให้เขา
อ๋อ โอ้นี่รายได้ดีนะฮะเนี่ย เคยทะลุไปถึง 3-4 หมื่นนี่ต่อเดือนเนี่ยนั่นนวดอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
คือลูกค้าเขาเรียกไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะเขาจะโทรตาม
หายไม่หายเนี่ยเราได้ตังค์แน่แต่ถ้าหายเราได้คือเราไม่ได้บอกราคาเนี่ยว่าเท่าไหร่แต่เขาหายขึ้นมาเนี่ยโอ้เขาต้องให้เพิ่มแน่
ก็จะถามว่าดีขึ้นไหมดูก่อนสมมติยกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยยกแขนอย่างเงี้ย ก็ไปทำให้เขาเขายกที่เขาก็ยกขึ้นอ่ะเป็นไงเก็บมาหือเซาแล้วอ่ะพอละ
นั่นแหละใช่ไหมมันยังไงเขาต้องดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ปากต่อปากปากต่อปากในละแวกเดียวกันเนี่ย ถ้าสุขภาพดีป้าชูได้อีกหลายปีเลยฮะทำงานได้อีกหลายปีเลย
ไม่รู้ว่าจะถึงไหนตอนนี้ก็ใกล้ไปครึ่งแล้ว
แต่ไป ห้ามยังไงลูกชายหน่อยกันแล้วกันเรื่องดื่มฮะ
โอ้ยไม่ยุ่งเลยแล้ว
แล้วถ้าดื่มไปติดไฟโซลาร์เซลล์อะไรอย่าขึ้นไปเลยนะฮะร่วงเลยนะครับ
อันตรายมาก
ต้อง ใช่ไหมฮะ
ไปติดเซลาเซลเขาก็ให้ไม่เต็มแต่ก่อนเขาให้500เขาให้แค่200 ว่ามันป่วย
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันอันตรายเพราะตัวเองต้องดื่มก่อนขึ้นไปติดเนี่ยอันตราย
แต่เขาว่าเขาทำได้
ครับนี่ถือว่าป้าชูขยันมากขยันมากเลยถึง ให้การสนับสนุนแล้วก็ขอให้ปลดหนี้ด้วยครับ
พี่จิ๊กค่ะ
ฟังป้าชู พี่จิ๊กกันนะคะฟังป้าชูเล่าเรื่องมาทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาเนี่ยสนุกมากเลยเนี่ยเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนที่ขยันเป็นคนที่น่าจะเอาเป็นตัวอย่างอะเพราะว่าขนาด เราเนี่ย อายุขนาดนี้อะเรายังมีความสามารถที่อยากเรียนหนังสืออะอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าน่าเป็นตัวอย่างที่สุดเลยนะคะข้อหนึ่งเนี่ยแล้วข้อที่สองเนี่ยเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ชอบอะ แล้วเป็นคนที่แบบไม่รู้ว่ามองแล้วถูกโฉลกถูกชะตาเลยอะพี่ว่าใครดูแล้วคงจะต้องรักป้าชูอีกเยอะเลยนะแต่คราวนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าสุขภาพ อันนี้แหละสำคัญมากจะทำยังไงที่จะให้ป้าชูไม่อ้วนมากกว่านี้แล้วก็ดูแลหัวเข่าได้หายไวๆอ่ะแล้วจะได้มีรายได้เยอะๆนะ
ค่ะ
มันยืนมากนะมันเนื่องจากอาจจะไปทำกับข้าวก็ได้ถ้าทำกับข้าวมันทำให้อุปสรรคเรื่องข่าวเลิกทำดีไหมคะและทำนวดหรืออะไรไปอย่างเดียวเลยเพราะว่าป้าที่บ้านเหมือนกันป้าศรีเหมือนกันยืนไม่ได้เหมือนกัน
ข้าว ต้อง ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำกับข้าวปัจจุบันแกก็หัวเข่าเสียเหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยพี่จิ๊กคิดว่าเนื่องจากหัวเข่ายืนทำกับข้าวแน่นอน
ใช่ทุกวันนี้ป้าศรีแกนอนทำกับข้าวที่บ้าน แกนอนทำกับข้าวที่บ้าน
ใช่
เลิกทำกับข้าวไหม
จริงๆ
ไม่เลิกเพราะพี่จิ๊กห้ามเลิกไง
เปลี่ยนไปสั่งเอาเนาะ
ดีนะช่างทำผมก็เหมือนกันยืนทั้งวันทั้งคืนหัวเข่าเสียกันทั้งนั้นน่ะ
แต่ก่อน
ตอนนี้ก็นอนทำ
นอน
แล้วอันนี้ก็
นอนทำผม
ทำผมก็นอนเป็นนางเงือกอะ
นอนทำผม
มัน
อ๋อ
ใดเป็นนางเงือกอะ
จะนวดนี่นั่งได้นะนั่งนวดได้ยังไม่ต้องยืนไงฮะ
นั่งนวดได้ค่ะ
ก็บอกว่านวดเนี่ยมันนั่งได้แต่ว่าต้องเอาเวลาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าไปทำกับข้าวเลยมันยืนไม่คุ้มหรอกยืนแล้วมันไม่ได้พักแล้วเราก็ต้องรูปร่างเรามันไม่ได้นะมันรับน้ำหนักหัวเข่าเนี่ยยืนปุ๊บมันรับอยู่ตรงเนี้ย
น้ำหนักด้วย
ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละนวดดีกว่าถ้านวดแล้วเนี่ยท่าทางจะไปไกล แล้วป้าเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีนวดไปคุยไปนวดไปคุยไปเดี๋ยวเขาก็ให้ทิปอีก
ให้ทิปแน่
แล้วก็ติดด้วยเดี๋ยวก็มาอีกไม่ใช่นวดครั้งเดียวดีไหมคะ
ค่ะ
นะ
จ้ะ
ป้าศรีทำกับข้าวอยู่บ้านไง
นอนทำ
อ๋อ
เป็นนางเงือกเป็นนางเงือกไปแล้ว
สบาย
เพราะว่าเขา
คานดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อ๋อคานด้วยคานว่า
เสียเขาเสีย
คานด้วยคานด้วย
นั่งเงือกนั่ง
คานศอกมาเลยเหรอ
คานศอกเลย
อ๋อแล้วก็มาผัดกับข้าว
แล้วก็สับหมู
อ๋อ ตับหมูสุดยอด
เอาหน้าสับตึ๊บตับตับตับ
อ๋อ แกนอนเอาหน้าใกล้เขียงนี้เลยเหรออ๋อแล้วเวลาพี่จะกินข้าวอ่ะ
เด็ดผักก็ ฮะ
นอนกินไหม
ก็นอนกินกันหมดนะ
นอนกินกับแกด้วย
ตั้งวงเลื้อยอย่างใหญ่เลยที่บ้าน
เป็น
ไปกันใหญ่ตาพี่เชาค่ะ
พี่เชา
ผมไม่ห้ามป้าชูหรอกเพราะแกรักงานบริการ งานที่แกทำทุกอย่างเป็นงานบริการที่แกชื่นชอบหมดเลยไอ้ผัดกับข้าวเนี่ยห้ามแกก็ไม่ยอมหรอกแกไปอยู่แล้วอย่างน้อยๆคือคนติดใจอาจจะเป็นรสมือแกก็ได้คนอาจจะรู้ว่าแกแบบทำกับข้าวอร่อยกับข้าวเก่งส่วนเรื่องนวดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นระดับอาจารย์แล้ว
คอร์สหนึ่งนานเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
นานเหมือนกันนะ
นานด้วย
เท่าไหร่คิดเท่าไหร่
200ค่ะ
200
โอ้ยตายแล้ว
2 ชั่วโมงเนี่ย200เหรอ
ค่ะ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ส่วนเรื่องนวดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นระดับอาจารย์แล้วคอยสอนผมว่าป้าชูน่าจะทำคอร์สสอนเนี่ยแล้วก็มันจะมีรายได้เข้ามาอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะครับถ้าสมมติว่ามีแบบในจังหวัดหรือว่าภายในอำเภอเรามีใครอยากเรียนนวดแผนโบราณให้มาเรียนกับยายชูเลยแล้วก็คิดราคาไม่ต้องแพงมากเอาจำนวนนักเรียนเยอะๆหลังจากนั้นเราก็เป็นอาจารย์ถ่ายทอดวิชาเนี่ยนวดแผนโบราณต่อไปซึ่งผมว่าอันนี้สำคัญมากๆมีทั้งนวดไทยนวด oil แล้วก็นวด foot massage อันนี้ป้าชูได้หมดถูกไหมได้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นสอนเลยใครที่อยากเรียนถ้าสมมุติว่าอยากเรียก ยายชูไปนวดเนี่ยเบอร์อะไรครับ
0938310663
ดังๆอีกทีหนึ่ง
0938310663 ค่ะ
โอเคเบอร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วโทรจองก่อนไหมป้าชูนะ
จ้ะ
โทรจองก่อนเนาะ
นี่เดี๋ยวมีแต่ call center โทรไป
ใช่ call center มิดนะมิดเดี๋ยวคนเป็นมิดนะ
ได้ทุกอย่างนวดหน้าด้วยป่ะ
นวดหน้าด้วยไหมนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าอะไรอย่างงี้ นะป้าชูนวดหน้าได้ไหม ก็คือนวดตามอาการนวดแก้อาการได้จับเส้นได้
เส้นได้
นะครับผมนะใครที่แบบว่าเป็นแบบ stroke มืออ่อนลงอ่อนแรงได้หมด
ได้ค่ะ
วันหนึ่งประมาณกี่คิวครับได้กี่หมดกี่คิวแน่นสุด
ก็ส่วนมากก็จะนวดตอนเช้าเป็นบางทีก็2ทีก็3ค่ะ
ขอแค่นี้พอ
จ้ะ
โอเค
ไม่รับเยอะไม่รับเยอะ
ครั้งละกี่ชั่วโมง
ก็ ไม่เอาชั่วโมงเอาเป็น
ให้จบ ตั้งแต่เท้าจนไหล่
แล้วคอร์สหนึ่งนานเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
นานเหมือนกันนะ
นานด้วย
เท่าไหร่คิดเท่าไหร่
200ค่ะ
200
โอ้ยตายแล้ว
2 ชั่วโมงเนี่ย200เหรอ
น่าจะ500
บ้านนอกก็บ้านนอก
แต่เขาอยู่แถวย่านนั้น
เพิ่มหน่อยกันแล้วกันออกรายการแล้วต้องเพิ่มหน่อย
ครับผม
เพิ่มหน่อย
ถ้าสมมติว่าเอา300เขาบอกว่าโอ้แพงแท้
อ๋อพอดีลูกค้าต่อราคาด้วยแถวป้าชูอยู่แถวไหนครับ
อยู่บ้านหันอำเภอชุมแพ
บ้านหัน
ชุมแพ
ชุมแพ
จ้า
ขอนแก่น
นี่ก็จะไปนวดอ่ะ
อะไรนะไปนู่นเลยไปชุมแพเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่อยากเรียนก็โทรมาสอบถามกับยายชูได้
ตอนนี้ก็มีคนจะมาเรียนอยู่4 คนมันไม่ครบก็เลยยังไม่เรียนค่ะ ยังไม่เปิด
ต้องครบประมาณครบกี่คนถึงเรียน
เอา10 คนจะได้5 คู่
10 คน
เพราะมันจะเป็นจับคู่กัน
จับคู่
จับคู่กัน6 คนก็ได้8 คนก็ได้
จ้ะแต่ต้อง
คู่
ถ้า6 คนก็หาหุ่นไปก็จะได้
แพงไหมอะคอร์สหนึ่งแพงไหมเรียนกับพระเยซูเนี่ยแพงไหม
ก็อันนี้ถ้าเป็นของพวกกระทรวงเขาสอนเขาเรียนมาก็จะเป็น 15,000
15,000 15,000นี่คือจบเลยเป็นเลย
เป็นเลย
ได้ใบ
เรียนกี่วันเรียนกี่วัน
อันนี้ขึ้นอยู่กับหมอถ้าหมอขยันมาสอนอย่างนี้ถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยเปลี่ยนท่านี่
ถ้าเป็นไวเป็นเร็วก็ไวหน่อย
จ้ะ
โอเค
แล้วทางพวกของกศนของกระทรวงเขาจะออกใบรับรองวิชาชีพว่า ฝีมือพัฒนา แรงงานอะไร
ใบให้
ก็คือเรียนกับยายชูมีใบด้วย
ค่ะ
อุ้ยโอเค
แล้วตังจ่ายตรงไหนอะ
ตังก็
จ่ายที่ยายอะ
ไม่แบบครูทางพวกกศนเขารับรองเขาก็
ผ่าน
หลวง
ผ่าน
กระทรวง
ก็คือจ่ายผ่านหลักสูตรนะ
ค่ะฟรีทางกระทรวงเขาจะมาจ่ายทางนี้
อ๋อเดี๋ยวกระทรวงจ่ายเรากระทรวงคนจ่ายตังค์แต่เช้ามาเรียนเช้าไม่เสียตังค์
เอาจริงเหรอ
เออ
เฮ้ย
ถูกไหม
จ้ะ จะซื้อแต่ผลไม้มาขึ้นครู
เอาเหรอ
จ้า
โอ้ดีงั้นไปเรียนกับยายชูเยอะเนาะ
ผลไม้เป็นคันรถนะ
เป็นคันรถเลย
ผลไม้เหรอฮะกระเช้าเดียวพอ โหล่อเป็นคันรถเลยนะครับตอนกินไม่คิดพองเกงฟิตและแหมทำหน้าเศร้าสวัสดีครับ สุดยอดเฮ้ย โอ้ยสนิทคันรถ บ้าบอ
เลยแล้วกระบะเลย
สรุปก็เข้ารอบนะครับ
เก่งมาก
เปิดให้ได้นะ
กรรมการทุกคนก็ใจดีก็แบบบอกว่าให้ความอะไรกระจ่างแบบว่าอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีชื่นชอบทุกคนค่ะ
ลูกหนี้คนต่อไปคุณเดือนจากกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขับรถและขึ้นรถ
ขับรถ
แท็กซี่
มอเตอร์ไซค์
ไม่มอเตอร์ไซค์ไม่พวงมาลัยนี่พวงมาลัย
ขับรถ10 ล้อ6 ล้อ ใช่ใช่อะไรเจ้า
สะพานควายเอ้ยเสีย
อ๋อนี่
ถูกต้อง
ขับรถทำไมเนี่ยสะพานควาย
ก็นี่ควายสัญญาควาย
ควาย
สะพานควาย
แล้วขับรถ
แล้ว
อันนั้นงัวไม่ใช่ควาย
ตอนแรกไปคาราบาวแล้ว
อะไรกันนะกันนะตายแล้ว
ก็มาแล้วไงก็พอแล้วไง
อยู่สะพานควายเหรอ
พาวอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
โอเคกรุงเทพสะพานควาย
เอาอีกไหม
พอแล้ว
สามีเป็นรปภ.ค่ะเขาเป็นโรคจิตด้วยจิตเวชเขาเลยอมยากลืนไม่ลงตาเลยแข็งตัวแข็งก็เลยกลายเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนน้อมจิต
ความฝันของผู้หญิงคนนี้
โอ้โห ถ้าไม่นอนแล้วไม่ฝันแล้วจริง
คือ
อะไรครับ
มีอะไรครับ
อ๋อบ้านหลังใหญ่บ้านเป็นของ
บ้านหลังเล็ก
ๆที่บอกใหญ่
เดียวเราไปหลังใหญ่
ไว้
นอนซุกหัวนอน
นอนหลับอยู่สบาย
แค่มีบ้านหลังเล็ก เฝ้าดู
คอยดูแลสามี
อ๋อโอเคคอยดูแลสามีแล้วไงต่อ
แล้วก็
ฮะ
แลสามี
ค่าใช้จ่าย มีเงิน
ส่งหลานเรียนหนังสือ
สุดยอดพก800ขนาด
พกเงินมาเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
เป็นไงเล่าฮะ
สุดยอดเลยใส่สูทมี800นะเราอะมา
แต่ความฝันเหล่านี้เนี่ย
เป็นไง
พังทลาย
ภาพเหล่านี้ จะเป็นความฝัน
ลมแรง
ลมแรง
ลม
หรือจะเป็นภาพความจริง
นี่ไปคำเนี่ยวันหนึ่งเต็มๆบอกเลย
เริ่มอยากจะรู้เลยใช่ไหม
อยากรู้
ไปดูด้วยกัน
แม่คุณผู้ชมครับกำลังสนุกเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงเดือนทองหล่อค่ะชื่อเล่นว่าเดือน อายุ 55 อาชีพณตอนนี้เป็นพนักงานลูกจ้างอยู่โรงงานเชอเอมแผนกลูกประคบทำสมุนไพรวันหนึ่งเราทำเราได้370
ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ต้องเปลี่ยนไปเมื่อต้องแบกภาระทั้งสามีลูกและหลานกับค่าใช้จ่ายที่ถาโถมมาแบบไม่ปราณีพร้อมกับการแบกหนี้ก้อนโต
พ่อทำงานรับเหมาก่อสร้างแม่เป็นแม่บ้านแต่ก็ไปทำใบสีใบสีนี่คือว่าพวกไหว้ครูตอนเด็กๆแม่ก็พาไปทำใบสีเนี่ยค่ะค้างคืนมั่งไม่ค้างคืนมั่งถ้าโรงเรียนปิดเทอมเราก็ไปกับแม่มีพี่น้องทั้งหมด14คนมีน้องชายอยู่1คนพี่ทั้งหมด13คนพี่สาวพี่ชายก็จะดูแลเราจบการศึกษาม.3 พี่ไม่ได้ทำงานไม่ได้เรียนหนังสือเพราะพ่อแม่ต้องส่งเราเรียนคนเดียว
จุดเปลี่ยนของครอบครัวเมื่อสามีติดเตียง
อายุ 19 เจอสามีที่โรงเรียนค่ะไปโรงเรียนด้วยกันแล้วก็เจอกันได้เสียกันเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยมีลูก2 คนสามีเป็นรปภ.ค่ะปัจจุบันนี้นอนติดเตียง ครึ่งตัวค่ะไปมาแบบกินยาเขาท้องเสียแล้วอมยาหมอบอกว่ายาตัวนี้ต้องเขาเป็นโรคจิตด้วยจิตเวชแล้วไปมาแบบว่าเราต้องทำงานแล้วเขาท้องเสียเขาเลยอมยากลืนไม่ลงก็เลยอมไว้พออมไว้ตาเลยแข็งตัวแข็งก็เลยกลายเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองแตก เขาเพิ่งจะมาเป็นได้2 ปีนี้เองก็ใช้ตูดถัดได้ กินเองได้อาบน้ำก็ถัดไปท่าน้ำไปอาบน้ำได้แต่ก็ต้องใส่แพมเพิร์ส
กับเรื่องราวของสามีที่เปลี่ยนไป
เริ่มต้นมาเขาก็ทำงานรปภ.เลี้ยงครอบครัวหลังเนี่ยก็ไปบวชได้3 ปี3 ปีเขาก็สึกมาว่าเขามีโรคจิตเวชก็เลยสึกจากพระมาสมองคือว่าอยู่ไม่อยู่กระโดดลงคลองลงไปในคลองแล้วก็กินน้ำคลองชงกาแฟเอากาแฟไปชงในน้ำคลองบอกว่ามีคนสั่งว่ากินแล้วอายุยืนจะหนุ่มขึ้นแล้วก็เขาก็ใช้ให้กระโดดพอจับเอาขึ้นมาก็กระโดดลงคลองไปอีกเขาก็เลยไปส่งที่บ้านสมเด็จตอนนี้เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลศิริราชเราก็กินยาอยู่ที่นี่อยู่เดือนหนึ่งก็จะไปหาหมอ2 ครั้งจิตเวชกับโรคมือเท้าอะไรเนี่ยค่ะ
รักนี้ไม่มีวันทอดทิ้งกัน
เราอยู่เราก็ไม่ทิ้งกันเราจะเป็นอย่างนี้ตอนที่เราเขาหนุ่มๆเขาก็หาเลี้ยงเราให้เงินเราทุกบาททุกสตางค์แต่ยามที่เขาป่วยเราก็ต้องดูแลเขาแต่เพื่อนแบบว่าเขาบอกทิ้งมันไปเลยเอามาดูมาอุ้ยทิ้งไม่ได้หรอกเราจะไปทิ้งที่ไหนล่ะตอนหนุ่มๆเขาก็ดีกับเราใช่ไหมคะเขาดีกับเราเราจะไปทิ้งได้ไงบอกให้เอาไปทิ้งไปวางทิ้งไว้ตรงไหนทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้เราอยู่มาต้อง40 30-40 ปีแล้วใช่ไหมคะความดีเขาก็มี
คุณเดือนยอมรับภาระทั้งครอบครัวโดยไม่ย่อท้อ
2 คนค่ะลูกชายคนโตลูกสาวคนเล็ก ลูกชายนี่แบบว่าไม่อยู่ค่ะอยู่บ้านเพื่อนหนีไปก็ทิ้งหลานไว้2 คน เราก็เลี้ยงดูอยู่ณตอนนี้อีกคนนึงเรียนอยู่ม.3 อีกคนไอ้คนโตไม่ได้เรียนแล้วแต่ก็ไปอยู่บ้านแม่ครอบครัวตอนนี้ต้องเลี้ยงถึง3 ชีวิตค่ะคือสามี1สามี2หลาน2 คนค่ะตอนแรกสามีทำงานรปภ.เรามีฐานะที่ว่าไม่มีหนี้ไม่มีสินก็มีกินไปวันๆหนึ่งไปได้เพราะทำงาน2 คนแล้วช่วงจังหวะที่สามีอยากจะบวชขึ้นมาเราบอกว่าอย่าเพิ่งบวชอันนั้นไปก่อนเลี้ยงลูกลูกกำลังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะต้องเรียนหนังสือ แต่เขาไม่ยอมเขาอยากจะบวชเราก็ไม่อยากจะขัดศรัทธาก็เลยให้เขาไปบวชเราก็ต้องหาเลี้ยงลูกและหลานเงินมันก็เลยขาดมือเราก็เลยต้องไปขอยืม ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวแล้วก็ไว้กินไว้ใช้มันก็เลยแบบว่าให้แต่ดอกดอกเขาไปมันก็เลยเป็นหนี้อยู่น้ำตาไหลเลยบางทีเราไม่มีเราไม่รู้จะทำไงเราก็อดเรามีข้าวเราก็หุงข้าวทอดไข่ก็ให้หลานกินไปเราก็ไม่กินบางทีแบบว่ามันมีข้าวแค่ครึ่งโลอะค่ะเราก็ไม่รู้จะทำไงเราก็ไม่กินบางวันไปทำงาน เราก็ไม่กินข้าวจะยืมเพื่อนก็เกรงใจเขายืมเขามาบางคนเขาก็ไม่มีนะคะ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ช่วงลูกสาวจบม.3 พอดีแฟนตอนนั้นวุบขึ้นมาอยากจะบวชจะไปบวชให้ได้
เราต้องบวชให้ได้ต้องบวชให้ได้
ใช่ค่ะให้เขาทานยาจิตเวชตัวนี้ห้ามอมหมอบอกอมแล้วเดี๋ยวจะเกิดปฏิกิริยาเราก็เอ๊ะเป็นอะไรอะนอนตาเหลือก